วันนี้ผมก็จะมา แนะนำรถคันที่ประดิษฐ์ใหม่ อันนี้เป็นคันที่สร้างมาอีกคันหนึ่งนะครับ ถ่ายแล้วนะโอเคครับก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Max side channel นะครับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำรถคันที่ประดิษฐ์ใหม่ อันนี้เป็นคันที่สร้างมาอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกรถอะไรอะรถ DIY นะอันนี้ครับอันนี้สร้างขึ้นมาใหม่ ทำขึ้นมาเองทุกอย่างเลยนะโครงนี่เชื่อมเองหมดเลย อธิบายไงก่อนดีเดี๋ยว เริ่มอธิบายก่อนเลยว่าสร้างคันนี้มาเพื่ออะไรนะครับ ที่จริงตั้งใจจะสร้างมาเพื่อแบบไว้ใช้ในสวนในไร่นะครับไว้ขนของได้ แบบไม่ต้องกลัวรถพังใช่ป่ะถ้าเป็นรถเวฟอะ แต่ว่าถ้าเป็นรถเวฟมันจะพังใช่ป่ะไอ้ที่อยากเห็นวิ่งท้องนาเปลือกแตกอะไรเงี้ยเสียดายรถหมด
อืมใช่ใช่ อืมเหลือแค่โครงวิ่ง
ว่า ก็เลยทำมาเงี้ยเผื่อว่าในสวนในไร่ใช่ป่ะ วิ่งในสวนในไร่อย่างเงี้ยนี่ก็ใส่ตะกร้าได้มา ตรงนี้ก็เอาไปใส่ตะกร้าใส่ของใส่อะไรได้ครับแล้วก็วิ่งแบบไม่ต้องกลัวเปลือกหัก เครื่องก็ดูแลง่ายใช้เป็นเครื่องนี่ เครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำดูแลง่ายถึกทนแน่นอน นะสตาร์ทง่ายไม่มีกงมีเกียร์วุ่นวาย พังก็ซ่อมง่ายอ่ะ แล้วมันก็อึดด้วย ประมาณนี้ครับล้อผมใช้เป็นล้อรถเข็น นี่ล้อผมใช้เป็นล้อรถเข็นนี่ แล้วก็มาเชื่อมเอาเชื่อมใส่เบรกด้วยนะมีเบรกหน้าหลังเลยเป็นเบรกดิสจักรยานเอ้ยเบรกดิสของรถมินิไบค์อะรถมินิไบค์สองจังหวะ คันเล็กๆอ่ะคันที่เป็นสปอร์ตอ่ะ นะในนี้เบาะเป็นเบาะปาดเล็บจัด <laughs> เล็บจนแบบมีแต่ไม้อะครับ คือนั่งนานๆปวดตูดแน่นอนจะทำแบบซิ่งซิ่งซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย มีเบรก มีกระดิ่งเนี้ยกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ไม่รู้ติดไว้ทำไมเสียงเครื่องมันดังกว่าเสียงกระดิ่ง นะครับแล้วก็มีไฟหน้าผมยังไม่ได้ใส่ แบตเตอรี่นะ ไม่ได้ อาจจะทำเป็นใส่ไดชาร์จนะก็ยังไม่แน่ใจแค่นี้ไปก่อน ท่อก็ยังเป็นท่อเดิมไม่ได้ใส่ท่อแต่ง ล้อหลังมาดูที่โซ่สเตอร์ตรงนี้มา นี่ครับมันจะเป็นชุดคลัตช์นี่ชุดคลัตช์ของ รถมินิไบค์ที่เขาใส่ทำโกคาร์ทกันเนี่ยชุดคลัตช์ และโซ่เป็นโซ่มอเตอร์ไซค์สเตอร์มอเตอร์ไซค์ อันนี้ผมใช้เป็นสเตอร์เบอร์อะไรวะจำไม่ได้จำไม่ผิด เบอร์37นะ37หรือ42นั่นแหละ เป็นเบอร์ค่อนข้างที่ใหญ่สุดแล้วที่หาได้ <laughs> ร้านมอไซค์แต่ว่าเรามีใหญ่สุดแค่นี้ ถ้าเป็นของบอสอันนั้นมันใส่ไม่ได้ใช่ปะ
อืมเกิด
ใหญ่มันใหญ่ไปอันนั้นมัน50ใส่ไม่ได้กลัวมันจะ มามันแบบโหมันใหญ่อะมันจะใหญ่ฝาล้อแล้วเนาะ ก็เลยเอาลองไล่เป็นอันนี้ก่อนเลย37มั่วๆเลย ไปหาเอาเอง <laughs> แต่ลองขับรอบๆดูแล้วมันก็มันแบบ น่าจะไหลเยอะเพราะสเตอร์มันเล็กเห็นที่เมืองนอกทำมาสเตอร์ใหญ่
มันยกล้อเมืองนอกอะ
ถ่ายที่วิวด้วยละ
มันต้องสูงเกิน
เนี่ยก็เลยสเตอร์นี่ครับมันน่าจะแบบไหลดี แต่ต้นอาจจะไม่มีแต่เครื่องนี้เป็นเครื่องเก่านะ เดี๋ยวจะมาทดสอบความเร็วให้ดูด้วย นี่มันเครื่องเก่าแล้วเครื่องอายุเครื่องก็จะประมาณ3-4 ปีแล้วเก่ามากอ่ะ เพิ่งจะไปทำมา ไปทำคาบิวมาแค่นั้นนะครับแล้วถ่ายน้ำมันเครื่องแค่นี้เอง เดี๋ยวจะมาลองวิ่งดูว่าวิ่งได้ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะกับสเตอร์ข้างหน้าไม่รู้ข้างหน้าน่าจะ10ข้างหน้าน่าจะ14ฟันมั้งข้างหน้าน่าจะ10ฟัน แน่ใจส่วนข้างหลังอะ37ประมาณนี้เดี๋ยวจะไปลอง top speed กับ GPS โทรศัพท์ให้ดูว่าวิ่งได้เร็วสุดเท่าไหร่นะครับ ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เป็นท่อเดิมแต่น่าจะผ่าแหละเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำอะไรไว้ผมยกเครื่องเก่ามาใส่ไง น่าจะผ่าเนี่ยดูจากแล้วนะมันน่าจะทะลวงมาใช่ปะผมมันใหญ่มากเลย น่าจะทะลวงมาแล้ว ว่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังแล้ว นะ เอา โอ้ติดแล้ว โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะ หอบ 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 ก็หอบอยู่อะเสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะลั่นๆเลย ไม่ใช่ท่อเดิมนะน่าจะทะลวงมาแล้ว แบบดังแบบ chopper อ่ะใช่ป่ะเราเคยได้ยินอ่ะอย่างพวกนั้นน่ะพวกโรโยคิวอ่ะ เดียวอ่ะ เดี๋ยวลองขับวนให้ดู
นั่นแหละ
ขับวนให้ดู มันก็จะแบบมันต้องแบบต้องบิดบิดบิดสักนิดนึงมันจะไม่ออกเลยต้องแบบใช้รอบคลัตช์มันอะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยววนให้ดู โอ้ ไม่ได้เหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยสตาร์ทโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแค่นี้ก็พอคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าใครมีทำแบบนี้เหมือนกันนะครับโอเคครับ ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ